บริเวณจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ
อุทัยธานี ชัยนาท
สบายดีทุกหม้องทุกบ่อนแหละเนาะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ระนอง พังงากระบี่
ตอนนี้ก็บ่าวน้อยกำลังสิเฮ็ดอันน่ะ
เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก
ของหวานเนาะกำลังต้มน้ำตาล
หวาน
อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
เปื้อนเปื้อน
น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้
ฝนตกแล้วเปื้อน
ฤดูฝนปีนี้จะมีปริมาณฝนในช่วงกันยายนจนถึงตุลาคม
กำลังต้มน้ำตาลก่อนแล้วเนาะ น้ำตาลทรายแดงมาใส่ สิเฮ็ดลอดช่องเนาะของหวานลอดช่อง
หลังจากนั้นปริมาณฝนจะลดลง
ลอดสองลอดสอง
และมีแนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปริมาณฝนจะน้อยมากที่สุด และเกิดความแห้งแล้งเกือบทั่วประเทศ
ไผบอกสูตรแบบใดแซ่บๆก็บอกกันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวน้อยก็จั่งสิได้เฮ็ดตามเนาะ
ขอให้พี่น้องทุกท่านที่มีบ่อบึง เก็บกักน้ำให้ได้มาก
เฮ็ดบ่เป็น
บ่าวน้อยก็เฮ็ดไปโลดแหละเนาะ
น้ำสำรองไว้ใช้ใน
เป็นครั้งแรก
ก็เลย
ยามที่ไม่มีฝนตกค่ะ
สิต้ม น้ำตาลก่อน
ความคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้
บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดหยังก่อนเนาะแต่ว่าบ่าวน้อยต้มน้ำตาลก่อนเลย
ประเทศไทยจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่
ลอดช่องก็เตรียมไว้แล้วเนาะ
โดยเฉพาะบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและ
คั่วน้ำตาล
ต่อไปก็คือ
ปริมณฑล
ก่อน
รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตก
เราต้องต้มหยังก่อนเนาะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวัน
น้ำตาลแล้วก็อิหยังตาม
น้ำต้มน้ำ
ออก
ต้มน้ำตาลก่อนเคี่ยวน้ำตาลไว้ก่อนแล้ว
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝน
จั่ง
เดี๋ยว
ตกหนัก
เอาใส่
สิมาต้มน้ำนี่ต่างหาก
บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
คอยมันร้อนแล้วเราค่อยเอาลงแล้วมัน
อ๋อ
ภัย
จังมันจังกร้าน
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
ฉับพลันฉับพลัน
กราบขอบพระคุณพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
โอ้ยพี่น้อง
ภาคเหนือสุโขทัยกำแพงเพชร
ไผรู้ก็บอกบ่าวน้อยเด้อบ่าวน้อยก็สิ
และภาคกลาง ที่แจ้งมาว่ามีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่องและบางพื้นที่น้ำท่วมขังกันแล้ว
ได้เฮ็ดตามเนาะแบบใดแซ่บๆเนาะ บ่าวน้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกเนาะ
เกิดจากน้ำป่าไหลมาจากเทือกเขา
ตอนนี้ก็เตรียมลอดช่องสีขาวไว้
ก็ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องทุกท่าน ว่าปริมาณฝนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายน ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เกือบทุกวันค่ะ
ใส่กะทินั่นแหละเนาะ
ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกที่สอง จะเคลื่อนขึ้นมาประเทศไทยจึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมกันอีกรอบ
กะทิชาวเกาะเนาะ
ทะเลอันดามันและอ่าวไทย ขณะนี้เริ่มมีคลื่นสูง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนยังมีคลื่นสูงที่ประมาณ
เราต้องต้มน้ำตาลไว้ก่อนบ่
สองเมตรอ่าวไทยตอนล่างมี
โดยขะหน่อย
อันนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังนี่
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรบริเวณที่มี
มันสิมาอุ่นอันนี้โดยขะหน่อย
อ๋อ
ฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
มาแป้งไม่กินแล้วมาปั่นให้แม่กินก่อนตอนเราหิวข้าวแล้ว
หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
อืม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ฝนก็คือสิตก
กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่า
เป็น อีกโดนหนึ่งเลยเนาะมันสิตกระยะยาวอยู่ดอกเบิ่งแล้วเนาะ
หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกที่สองนี้
พยากรณ์อากาศ
ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางและเคลื่อนมาที่แนวร่องมรสุมของภาคกลางภาคตะวันออก
เขา ประกาศแล้วเนาะ
เฮ้ยเบิดสิ้นเดือนเขาจังเกี่ยวข้าวนะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอีกครั้ง
อืม
ลูกที่สองนี้
ฝนตกนะบ่ต้อง
ข้าวทางนา
สร้างความ
เกี่ยว
ก็กำลังเริ่มเหลืองบ่อนเหลืองก็มีแล้วเนาะข้าวสุกบ่ละบ่อนสุกก็
ปกคลุมอยู่นานหลายวัน และทำให้ฝน ตกชุกตกแช่และตกนานอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีแหน่แล้วเนาะแต่ว่าก็ยังบ่หลายปานใดบ่อนสุก
ไล่มาที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคเหนือตอนบนก็จะได้รับอิทธิพลในวันถัดไปก็คือระหว่างวันที่
มันกำลัง
ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเจ็ด
กำลัง ออกรวงแล้วเนาะ
อืม
กันยายน ฝนจะไล่ตกหนักตั้งแต่วันที่
กำลังเริ่มออกรวงก็มีกำลังแบบ
ยี่สิบสี่ ที่ภาคอีสาน
นัว กำลังตึงกำลังเริ่มตึงก็มีเขียวๆก็มีเนาะ
ยี่สิบห้าภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ภาคเหนือฝั่งตะวันตกและภาคเหนือตอนบน ลักษณะของฝนวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักทุกพื้นที่ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ฝนก็ตกเมื่อวานนี้แล้วก็มาตกหว่าง
มีฝนตกหนักบางแห่ง
หว่างแลงๆอะนะประมาณห้าโมง
ได้แก่บริเวณจังหวัดสุโขทัยพิจิตร
สี่ห้าโมงอะเทื่อหนึ่ง
ตากกำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์
เปียกนะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ย่างก็ลำบากเนาะขี้ตมหลาย
มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด
เมื่อคืนนี้ ทั้งตกทั้งลมเนาะฝนก็ทั้ง
อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
ฝนก็แรงลมก็แรงเมื่อคืนนี้เนาะ
และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี
อยู่ทางนอกก็ยังสิแจ้งๆแหน่อยู่เนาะ
อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เก้าสองถึงเก้าแปด ฝน
มีฝนตกหนักบางแห่ง
อีกห้ามื้อเนาะ
บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรี
ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดพู้นเนาะฝนสิตกนะ มื้อนี้ยี่สิบสามอีกห้ามื้อ
ระยองจันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง
อีกห้าวันนะครับผม
ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง
ตอนแลงก็มีแกงหน่อไม้เนาะกับข้าวก็ได้
บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และปัตตานี
แกงหน่อไม้
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก
แกงหน่อไม้กับ
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่
แกงเห็ด แกงเห็ดไข่
มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ประมาณ
วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ตอนนี้ก็อ่าเนาะ คือถ้า ออกพรรษานี่คนคือสิเกี่ยวหลายเลยเนาะข้าวนี่เนาะ
มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะ
เพื่อสิฮอดออกพรรษานี่คนสิแล้วก็มีแล้วแหละ
บริเวณใกล้กับอ่าวไทย ซึ่งลักษณะของแนวโน้มก็คือ
เพราะว่าเขา บางคนเขาก็ดำ
ลักษณะของความชื้นจากอ่าวไทย
ก่อนก็ดำเร็วอะนะปีนี้
เราใส่ข้าวดอ
จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณติดกับอ่าวไทย
เราใส่ข้าวไม่
ไผใส่
บริเวณ
ดอเราใส่ข้าวกลาง
ข้าวดอกก็สิได้เกี่ยวไวเนาะเพราะว่าข้าวดอกมันสุกก่อนหมู่เนาะ
ทุ่งครุ สมุทรปราการ
เราใส่ข้าวกลาง
จึงทำให้พี่น้องทุกท่านบางพื้นที่มีฝนตกแล้วน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะที่สมุทรปราการค่ะ
น้อยน้อยน้อย
รอการระบายน้ำนาน
เอานะคืนได้ที่มันสิไหมมา
จึงทำให้เข้าท่วมบ้านเรือนในบางพื้นที่ ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องทุกท่านค่ะ
หมามันก็นอนไว้ทั่วทีป ยากันยุง
ติดตามเรดาร์ตรวจจับปริมาณฝนกลุ่มเมฆฝนขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำ
ยาอะไรไล่ยุง
คาดว่าจะเคลื่อนเข้าประเทศเมียนมาแล้วนะคะ บริเวณย่างกุ้งค่ะ และหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ไม่ลดกำลังลงค่ะ
ย่างกุ้งประเทศย่าง ประเทศเมียนมาย่างกุ้ง
หลังจากพัดเข้าสู่อ่าวเบงกอลแล้วนะคะ ก็จะมีกำลังแรง
อะโวคาโดบ่าวน้อย
และในค่ำคืนวันนี้ หนึ่งนาฬิกามาจนถึงห้านาฬิกาของวันที่
ต้นอะโวคาโด
ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้า
โอ้ยพ่อไปปลูกรถปลูกหากหลายแล้วไป
ยาวเติบเลยพ่อแม่พี่น้อง
ยังคงมีกลุ่มเมฆฝน
ปลูกรถนะ เอาไปกาใช้ถุงไว้เมื่อได้ออกมาหน้าจะมาปลูกอยู่หน้า
ที่ทำให้มีฝนตกหนัก ได้แก่บริเวณอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์
บ่าวน้อยก็เฮ็ด วิ คือเขาเฮ็ดอยู่ใน YouTube นั่นแหละเนาะบ่าวน้อยก็เลยลองมา
นครราชสีมา ร้อยเอ็ด
เฮ็ดเบิ่งว่ามันสิ
ยโสธร
มันก็เลยได้ผล
เป็นบ่แต่มันก็บ่ค่อย
ขอนแก่น
มันก็บ่ค่อยออกปานใดเนาะบ่าว
ปริมาณ
มันก็เลยได้
น้อยเฮ็ดหลาย
ยังคง
ผล
เติบ
ตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ของในเขตอำเภอศิลาลาดบึงกุ่ม
บ่าวน้อยปลูกหลายต้นเติบแต่ว่ามันเน่าเบิด
สนมห้วยทับทัน ศรีขอรภูมิสตึกกระสัง
มันบ่ค่อยขึ้นเลยทางนั้น
สุรินทร์ บุรีรัมย์ ภูสิงห์
แต่ว่าบ่าวน้อยบ่าวน้อยปลูกใส่ดินบัดขึ้นทุกต้นเลยเนาะ
พี่น้องบางพื้นที่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์แจ้งข่าวมาว่าฝนตกหนักจนน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนแล้ว
บ่าวน้อยปลูกใส่บ่อนหนึ่ง แต่ว่ามันก็ใช้เวลาอยู่เนาะกว่ามันสิขึ้นมันก็
น้ำไหลหลากมาจาก
โดนเติบเป็นเดือนกว่าๆเลยเนาะ คลิปนี้บ่าวน้อยก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องบ่าวน้อยโนนฝายนำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวน้อยก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อไปเนาะ วันนี้บ่าวน้อยก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง